เย็นไหม ทันหรือไม่ทัน ก้าวทันไหม เคลื่อนทันไหม เห็นก้าวเห็นเคลื่อนเห็นก้าวเห็นเคลื่อนเห็นไหม ทันไม่ทันอยู่ที่การใส่ใจ ถ้าเราใส่ใจเราจะทัน ถ้าเราลืมไม่ใส่ใจ ก็จะหลงลืมไม่ทัน ความสำคัญอยู่ที่ตัวใส่ใจตัวเดียว ตัวใส่ใจตัวนี้เขาเรียกว่าโยนิโสเคยได้ยินไหมโยนิโส ความสำคัญอยู่ที่โยนิโสตัวเดียว โยนิโสการก้าวจะทันการก้าวโยนิโสการเคลื่อนจะเห็นตัวเคลื่อน โยนิโสที่เท้าใส่ใจที่เท้าแล้วก็ก้าว เราจะเห็นการก้าวตั้งแต่มันเริ่มก้าวจนสุดก้าว พอก้าวเสร็จก็ใส่ใจฝ่าเท้า แล้วค่อยๆเคลื่อน พอเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนัก จากนั้น พอจบข้างนี้ก็ย้ายไปใส่ใจข้างนี้ต่อ ใส่ใจเสร็จแล้วก็ก้าว เห็นการก้าวก็ใส่ใจทางนี้เป็นการก้าว พอก้าวเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าต่อแล้วค่อยๆเคลื่อน ก็จะเห็นตัวเคลื่อน เห็นเท้าหนัก พอจบข้างนี้ย้ายมาข้างนี้ ย้ายจิตมาข้างนี้ก่อนค่อยก้าว ใส่ใจมันก่อนแล้วก้าว พอก้าวเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าต่อ แล้วค่อยๆเคลื่อนอย่างนี้มันจะทันหมด เข้าใจไหม เข้าใจนะเอายืนสบายๆทิ้งน้ำหนักไปถัดมาเดี๋ยวปวดเมื่อยมีไหม ปวดคอมีไหม ปวดคอเกิดจากเรื่องก้มหน้านี้แก่แต่การเงยแบบนี้ แล้วก็บิดนี้ บิดไปบิดมา ทำบ่อยๆปวดไหล่มีไหม
มีครับ
ใช้มือสองข้างประสานกันแล้วก็กางออก แล้วก็บิดไปนี้บิดไปบิดมาทำบ่อยๆปวดน่องไหมปวดบั้นเอวมีไหม
มีครับ
เกิดจากก้าวเท้ายาว ก้าวเท้ายาวทำให้ปวดเอว ไม่ยอมแก้มันคือชอบมัน ชอบการปวดก็ปล่อยมันปวดต่อไป เพียงแต่แก้ก้าวเท้าสั้นมันก็หายของมันแล้ว แต่ ไม่แก้ของเราเอง ที่ไม่แก้ก็คือเรากลัวมันจะหาย กลัวมันจะไม่ปวด ก็อยากให้มันปวดต่อ ก็เลยไม่แก้ปัญหาก็เลยอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่อื่นนะ มันอยู่ที่เราไม่แก้ ถ้าเราแก้มันจะหาย พอเห็นว่ามันก้าวเท้านี่มันยาวเนี่ยเราจะรู้ด้วยตนเองเลยมันยาวมันวางแล้วไม่สบายเนี่ยก็ดึงกลับมาเนี่ย พอกลับมาแล้วมันก็สบายถ้ามันอยู่อย่างนี้ สังเกตเลยวางเท้าแล้วมันไม่สบาย วางเท้าแล้วตัวของมันไปข้างหน้าคือยาว ยาวก็ดึงกลับมาได้ดึงมานี้ เห็นไหมเนี่ยก้าวพวกนี้นี่คือยาวเนี่ยยืนไม่สบาย พอดึงกลับมานี้นี่สบายแล้วเห็นไหมเนี่ยนิดเดียวเนี่ย มันล้ำกันนิดเดียวเองเนี่ย ขาหน้ากับขาหลังดึงมันติดกันแล้วเนี่ย มันไม่ได้พัวไปอย่างนี้หรอก แล้วก้าวยาวมันก็เลยปวดบั้นเอว ปวดน่องมีไหม
มีครับ
ปวดน่องมันเกิดจากการ เดินไปแล้วไปกระดกส้นมันเนี่ยกระดกเนี่ย ไปกระดกส้น เวลา ก้าวไปแล้วเคลื่อนก็กระดกส้นเนี่ย ก้าวเสร็จแล้วก็กระดกส้นนี้ กระดกส้นแบบนี้ หรือตั้งท่ายกแบบนี้ ตั้งท่ายกนี่เกร็ง สาเหตุที่มันทำให้ปวด ปวดฝ่าเท้ามีไหม มีหรือไม่มี ก้าวเท้าซ้ายไปหนึ่งก้าวนี้ ก้าวพอดีนะไม่ยาวไม่สั้น พอก้าวเสร็จแล้วก็ตั้งนี้ ให้มันตั้งแบบนี้ พอผ่านหน่อยหนึ่ง ตั้งเสร็จแล้วก็โยกไปข้างหน้านี้ ถ้ายาวมันก็โยกไม่ได้ ก็ดึงกลับมาหน่อยก็จะโยกได้ โยกไป โยกกลับทำทีละข้าง โยกไปข้างหน้า โยกมาข้างหลังโยกไปข้างหน้าโยกมาข้างหลังบริหารฝ่าเท้า เอาหยุดสบายสบายอยู่ ปล่อยน้ำหนักไปทางซ้ายเห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
ปล่อยน้ำหนักไปทางขวาเห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
ไปทางซ้ายอีก ชัดหรือไม่ชัด
ชัด
ไปทางขวาอีก ชัดเจนไหม
ชัดเจน
ไปทางซ้ายเห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม จับการเคลื่อนให้ชัดไปทางขวาเห็นมันเคลื่อนไหม ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายแล้วไปทางซ้ายเห็นมัน หนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวาเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ไปทางซ้ายเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนักไหม
เห็นครับ
ไปทางขวาเห็นไหมเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนัก ไปสุดแล้วก็หยุด ให้น้ำหนักมันอยู่กับเท้าขวาอย่าให้มันกลับมาซ้าย ใส่ใจเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวสั้นๆสบายๆวางเท้าแล้วมันสบายถ้าวางเท้าแล้วมันขมำหน้า วางเท้าแล้วมันทรงตัวไม่ได้ก็คือยาวยาวก็ดึงกลับนั่นแหละ ดึงกลับมานี่ มันก็จบ แต่ยังขืนเคลื่อนต่อไปมันเกร็ง ก้าวเสร็จอย่าให้น้ำหนักไปข้างหน้านะน้ำหนักต้องอยู่กับเท้าหลัง ของโยมมันมาหน้าหมดแล้ว น้ำหนักมันมาหน้าหมดแล้วมันไม่อยู่กับเท้าหลังเนี่ยนะ เล่นกดเท้าหน้าเต็มที่อย่างนี้นะ ก้าววางไว้เบาๆใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม
เห็นครับ
แล้วก็หยุดที่นิ่ง ปลายเท้าหลังให้โล่ง ใส่ใจเท้าหลังก้าวสั้นๆนิดเดียวพอ ก้าวแล้วอย่าโยกตัว อย่าดันตัวไปข้างหน้า ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นครับ
แล้วก็หยุดนิ่งๆปลายเท้าหลังแล้วก้าวสบายๆ ก้าวเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหม
เห็นครับ
แล้วก็หยุดนิ่งๆใส่ใจเท้าหลังแล้วก้าวสบายๆเห็นการก้าวไหม
เห็นครับ
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนดีเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นครับ
ใส่ใจเท้าหลังและก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม
เห็นครับ
ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
สังเกตและก้าวดี ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน เราดูเรามันสบายไหมตอนนี้ เราเดินอยู่เนี่ยมันสบายหรือไม่สบาย
สบายครับ
ถ้าไม่สบายมันกำลังเกร็งอยู่ เกร็งตรงไหนก็อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ มันเลยทำให้ไม่สบาย แต่คลายตัวเกร็งตรงนั้นออกแล้วมันก็สบาย ถูกต้องมันต้องสบาย ไม่สบายมาจากเกร็ง เกร็งมันก็เลยไม่สบาย จับมือแน่นแขนแข็งตั้งท่าเกร็ง คอแข็งตัวแข็ง เกร็งขา เกร็งสารพัดเกร็ง มันทำให้เกิดความไม่สบาย เพราะเราอยากไปเกร็งมันเกร็งเนี่ยเราเป็นผู้เกร็งมันนะไม่ใช่มันเกร็งมันเอง เราไปทำมัน ทำให้มันผิดปกติของอิริยาบถในชีวิตประจำวัน มันก็เลยเกร็ง คือมันแตกต่างจากการเดินในชีวิตประจำวัน มันเลยเกร็งถ้ามันไม่แตกต่างกันมันจะไม่เกร็ง จับมือก็เกร็งไปแล้วครึ่งหนึ่งจับตามผ่าไว้เนี่ยแน่นเปรี้ยเนี่ยเกร็งไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างนี้เกร็งเนี่ย แล้วไปเกร็งมันทำไมเรื่องอะไรต้องไปเกร็งมันนะ ถ้าจับแล้วก็ปล่อยมันกดลงไปนี่สิปล่อยไปห้อยเนี่ยก็ไม่เกร็งนะไปอุ้มมันทำไมอุ้มก็เกร็ง ตัวอุ้มมันเนี่ยเป็นตัวเกร็ง พอประคองมันไว้เนี่ยก็คือเกร็งถ้าปล่อยมันนี่มันก็ไม่เกร็งแล้วปล่อยไปเนี่ยก็จบแล้ว แล้วทำไมไม่ปล่อยทำไมต้องทำให้มันลำบาก แล้วปวดเมื่อยมันก็เลยมา สารพัดปวดสารพัดเมื่อยมันก็เลยตามมา เพราะเราไปเกร็งมัน พยายามคลายส่วนเกร็งทั้งหมด เนี่ยงอขาก้าวนี่ก็เกร็ง ในชีวิตวันเราไม่ได้งอขาแล้วก้าว เดินที่บ้านไม่ได้งอขาก้าว แต่นี่เราไปงอขากระดกต้นและก้าว มันก็เลยเกร็งเนี่ย เราทำมันแล้วเนี่ยไม่ใช่มันเป็นมันเองเราไปทำมัน มันไม่เป็นธรรมชาติ ต้องปรับกลับไปหาธรรมชาติ ธรรมชาติของชีวิตประจำวัน เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหม รู้เรื่องไหม
รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องแล้วนั่งลง อ่าน